เพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ครับ
เพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ปลื้มปริ่มมากฮะผมแต่มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าโอ้โหเราแบบพยายามแบบว่าจากคอนเสิร์ตมาแล้วก็ให้ทุกคนแบบ
เออ
happy แล้วก็ที่สำคัญเรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามและการรวมตัวหรือว่าคุยโปรเจกต์หรือว่าที่สำคัญก็เป็นสถานที่ Impact ด้วยเรารู้สึกว่าโอ้โหได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากครับรู้สึกว่าสนุก
อืม
feedback ก็แบบดีมาก
หลายคนสงสัยคำว่าลูกเทวดาคืออะไรนุนิวก็ยังไม่รู้คำตอบเลยค่ะพี่ซี
นั่นสิ
ๆลูก
เออ
ลูกเทวดาคือ มันเลิศไปหมดอ่ะ
อ่
อ๋
เออ
า
อ
อ๋
มันง่ายๆคือมัน
ทำอะไรก็
อ
เลิศไปหมด
แบบดีไปหมดอ๋อ
ก็เหมือนแบบเป็นเหมือนพระเจ้าที่ลอยมาเลิศไปหมดเออ
อ่า
อ๋อ
ใช่
แล้วมันไม่อธิบายให้น้องฟังตั้งแต่ตอนเล่นคอนเสิร์ตจบฮะ
ลูกเทวดา ไม่เทวดามันก็คือความสวยงามและความแบบเลิศหรูไง
อ่า
ก็คิดว่าหนูเข้าใจแล้ว
เราเห็นอะไรเราเห็น charisma เห็นออร่าอะไรในตัวน้องถึงจู่ๆพูดขึ้นมาว่าลูกเทวดา
หืม
ก็หนูไม่รู้ดิอะหนูมีความแบบนุ่มนิ่มแต่ว่าสดใส fresh อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความสามารถหนูด้วยหรือว่าการแสดงที่แบบว่า
ล้นเหลือ
อัปเกรดขึ้นแบบว่า ปังอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเปรียบเทียบแบบเป็นลูกเทวดา
เอ่ อ ในขณะที่นุนิวเข้าใจว่าใส่ชุดขาวแล้วเหมือนเทวดาหรือเปล่า
อาจจะเข้าใจแค่นั้นครับ แต่ตอนนี้จะบินขึ้นไปเป็นลูกเทวดาจริงๆแล้วเพราะเฮียอวย
<laughs>
เออ
อวยไม่หยุดเลย
เออรู้เหตุผลแล้วเนาะ
รู้แล้วครับ
พอรู้แล้วเป็นไงบ้าง
เออ
บินขึ้นฟ้าแล้วครับ เฮียเฮียอวยอ่ะ
ลอย
เฮียชมเยอะอะ
อ่า
เออ
ครับ
เออ
อะไรอย่างเฮียเขาเป็นอะไรอ่ะ
อ่าอย่างนี้เออ
ลูกซาตานฮะ
เฮ้ยหรอสายดำกับสายขาวเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เป็นถ้าเป็นซาตานก็เป็นซาตานที่เท่ครับ
My Demon หรอ
มีอุ้ยมาผมชอบเรื่องนี้นะ
ไม่ชอบมากหนูชอบมาก
หรอเออแหมแหม
ผมชอบอุ้ยแต่ทรงพระเอกได้อยู่นะครับเฮีย
เออ
ได้อยู่เท่ากับได้อยู่เท่ากับ
นี่อันเนี้ยอวยเฮียเหมือนกันแล้วตอนนี้
ได้อยู่เท่ากับเท่ากับ
ได้
เอาแบบได้
ได้
เออ
อ่ะวาวาเลนไทน์ถามเลยตรุษจีนไปนิดนึงมีงานคู่อะไรเงี้ยไหมคะ
ค่ะ
วาเลนไทน์มีมีงานครับผมมีงาน
อ่างานคู่กันเลย
ใช่มีงานไหมหนูหรือว่าเรา cancel งานไม่เอาไม่เอาทำงานก่อนครับทุกคนเราได้โอกาสมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดฮะ
เออ ทำงานแล้วค่อยไปก็ได้
ครับ
แสดงว่าต้องได้ทานข้าวด้วยกันแน่นอนวาเลนไทน์
เออ
ยังยังไม่ชัวร์ฮะแต่ก็มีวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ไปไหนคะพี่ซี ไปไหนคะ
จริงๆก็คุยที่คุยกับหนูไง บอกว่าหาคิวไปมัลดีฟกัน
ไอ้
อ๋อ
ทำไมบอกเลยอ่ะยังไม่ได้จะบอกเลย
อ้าว มันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องปิดนะ
อุตส่าห์กักไว้
เออ
ใช่ก็เลยบอกว่าเพราะว่าปกติที่ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัว
อ่า
ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวคือเราก็แบบว่าจองเลยสองสามเดือนอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่าลวงหน้าอ่ะทำไมทำไมไม่อยากให้บอกหนูนิวเพราะอะไร
เออทำไมไม่อยากให้บอกอะ
ก็อุตส่าห์จะ
ไม่คือถ้าเราบอกไม่บอกเขาก็รู้อยู่ดีว่าเราไป
เออ
เพราะ
เออ
ก็ยังไม่บอกไง
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมีภาพมา
แต่อยากจะเก็บไว้บอกตอนไหนเหรอ
เออ
เก็บไว้บอกตอนที่ใกล้ๆไปครับ ไม่ก็ไม่บอกเลยแล้วก็แอบหนีไปครับ
อ๋อแล้วก็ส่วน
แอบไป
หนูจะหนีไป
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
กับใคร
เอ้าก็หนีไปกับเฮียสิให้หนูไปกับใครอะ
อันนี้ไปสองคนเลยเหรอฮะมัลดีฟ
<laughs> ไม่หนีครับไม่หนี คิดอยู่ครับผม
เออ
จะไปใครบ้าง
ไปสองคนครับ
เอาครับสองคนฮะ
อุ้ย อาจต้องเชื่อฟังนะ
ไม่เคยคุยเคย
แววตาที่หันมาไปสองคนครับเมื่อกี้คือ
เคยคุยกันเคยคุยกันว่าเออว่าอยากจะไปมาดิฟมาตั้งนานแล้วครับผมน่าจะไปสองคนอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ใช่
ยังไม่เคยไป
ยังไม่เคยไปเลยครับอยากไป
คือหนูอยากไปใช่ไหมนุนิว
แต่หนูบอกว่าหนูจะเป็นคนเปย์เฮียนะ
ครับ
อ่า
ได้ ใช่หนูจะ <laughs> ให้หนูไปจริงเหรอ
แต่พูดเล่นแต่พูดเล่นนะเราดูกันเราดูกัน
อ่ะแล้วมัลดีฟส์ก็ต้องเห็นเฮียเขาโชว์กล้ามโชว์อะไรสิ
ใช่ครับ
อ้าวใช่ครับเลยเหรอนุนิวให้ไหมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าไปเที่ยวทะเลมันก็จะมี feel นั้นบ้างอยู่แล้วใช่
อ่ามันก็เป็นชุดว่ายน้ำแหละธรรมดา
ก็ได้ครับเดี๋ยวหนูก็ใส่ด้วย
อ่าอ่ะหนูหนูหนูจะใส่ยังไงอ่ะดูของหนูของหนูชุด
เออ คอนเสิร์ตเราก็ใส่มาแล้ว
ครับ
ชุดของหนูจะเป็นยังไง
ก็เป็นชุดแบบอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
เสื้อกล้ามเสื้อ
หรอ
sport sport เหมือนกันเหรอ
กล้าม
ใช่หรือ
อาจจะเป็นเสื้อกล้ามไง
เสื้อกล้ามลายกล้าม
เสื้อกล้ามซูเปอร์ซันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
<laughs> อ่าอุ้ย
ขายของ
า
ชายอินนะเนี่ย
เออ
แล้วรอบนี้จะผลัดกันถ่ายรูปหรือยังไงเพราะเห็นว่าไปสองคน
อ่าอ่าอ่า
จริงๆเราก็ต้องมีให้เขาถ่ายให้เพราะว่าเราก็อยากได้รูปคู่ครับผมใช่หรือว่าเราเอากล้องแล้วไปตั้งถ่ายแบบว่านี่
อ๋อ
จะเอาไปท่องอะไรคะ
โอ้ยเหมือนเฮียวางแผนไว้แล้วว่าว่าจะทำอะไรบ้างเหมือนวางแผนทุกอย่างไว้แล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
อะไรนะครับ ก็แอบคิดหนูบอกว่าหนูบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไปได้ไปเลยก็อยากจะไปเหมือนกันนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวถามท่านก่อนท่านก็คือพี่ออฟ
ที่เอาไป
เอาไปถามคิวครับผม
หาคิวก่อนครับให้ล็อกคิวไว้ว่าจะไปเที่ยวกันครับ
ใช่
เป็นเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปมัลดีฟส์นู่นนี่เตรียมเตรียมตัวยังไง
ใช่
ก็
เป็นชุดว่ายน้
<laughs> น่าต้องเตรียมน่าต้องเตรียมชุดดีๆไป
มันไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ก็เตรียมชุดดีๆไปแหละค
ใช่
ำอ่า
รับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างครับก็
เออ
ต้องมีชุดคู่เสื้อคู่ไหมคะ
ไม่ได้คิดเลย
ชุดคู่เหรออืมครับก็
ก็สกามซุปเปอร์ซันคู่ไหม
อ่า
อ่า tie-in ด้วย
เออ สปอนเซอร์ให้น้องไหมล่ะ
ก็น่าสนใจนะฮะ
ก็ถ้ามีก็ใส่คู่กันก็ได้ครับ
เออพี่ซีก็สปอนให้น้องหน่อย
<laughs> ได้ครับยินดีเสมอครับผม
ทริปนี้ไปกี่วันนะคะทริปนี้ไปกี่วัน
เออ
น่าจะประมาณสี่เดือน
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
นานไป
ถ้าถ้ามีลูกก็คลอดแล้วด้วย
น่า <laughs> อุ๊ยน่าจะประมาณสามสี่เดือนถึงจะได้ไปครับผมเพราะ
หยอกหยอกหยอก
อ่า
ว่าตารางมันก็มีมาแล้วช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ด้วย
ยังแน่นๆอยู่แต่ก็คือขอล็อกคิวไว้แล้วว่ามีช่วงหนึ่งเราขอไปพักผ่อน
ยังยังไม่ได้คุยกับอีกจากว่าเป็นวันไหนครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าวันไหนทุกคนก็จะรู้แน่นอนเพราะ
อ่า
เออ
เราก็น่าจะมีภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนน้องตั้งใจอยากจะไปมาแบบนานหลายปีแล้วเนอะ
นานมากเลย
ใช่ใช่
ที่
ใช่ครับแต่ว่ายัง
หนูอยากไปมานานแล้ว
ยังไม่ว่างไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ว่างก็ต้องว่างแล้วแหละครับ <laughs> ก็ต้องล็อกไปแล้วแหละครับ
ก็ต้องไปแล้ว เออ
เหมือนเฮียสานฝันให้เราแล้วไหมคะเพราะว่าเราสานฝันให้เฮียตอนคอนเสิร์ต
ไม่ผมก็อยากไปเหมือนกันฮะยังไม่เคยไปมาดี
อ๋อ
ซันฟันอะไรคอนเสิร์ต
อ๋อก็เฮียบอกว่าหนูไอ้นี่ไง
อ๋อ
ใช่คราวนี้ก็ให้เฮียพาไปครับ
อืม
แต่ว่าเราจ่ายก็ได้
จริงเหรอแต่เฮียเขาคิดในใจอยู่แล้วว่าเฮียเขาจะสปอนเซอร์เองทั้งหมด
เปย์อะ
โอ้ยยินดีครับยินดียินดีมากครับผม
แต่สัญญากันว่าจะไม่ตีกันนะ
เอ๊ะ
ตีกันไหม
ไม่ไม่
ไม่ต
ตีกันไหมล่ะคีรับก็อาจจะแบบ
มีบ้างกรุบกริบน่ารักน่ารัก
เออแต่เฮียดูกลัวนุนิวเหมือนกันเนาะเวลานุนิวเขาพูดอะไรแบบเสียงนิ่งๆมาปุ๊บเราจะเปลี่ยนคำตอบทันทีเลยตามเขาเออ
เออ เป็นคำตอบ ไม่ได้กลัวใครกลัวไม่มี
เหรอ <laughs> เกรงใจน้องเหรอเกรงใจน้องเฉย
อ่า
จริงๆชิลฮะอยู่ด้วยกันชิลมากครับผมเป็นคนชิล
ๆเออ
วันวันก่อนเฮียไปออก Club Friday
หนูหนูให้หนู
นู่นนี่ไปออก Club Friday เออ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไปออกรายการข่าวแบบ
โอ้โฮ ก็เป็นการพูด เอ่อเป็นการ
ความในใจ
เป็นการนั่งคุยที่ผมน่าจะเรียบร้อยที่สุดแล้วแหละ ครับ เพราะว่าผมเกร็งมากเลยตอนนั้นครับ
อ่า
แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
เหมือนได้พูดอะไรที่ยังไม่เคยพูดหลายอย่างมาก
อืม
ๆ เลยครับ ใช่ ก็ขอบคุณทางรายการ Club Friday มาก ๆ เลยครับที่เชิญนุนิวไปครับ แล้วก็เฮียก็ไปด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ผมไปก่อนหน้านี้แล้ว
รายการที่เราพูดถึงกันและกันด้วย
กัน อ่าเป็นไงฮะ moment ที่พูดถึงกันและกันต่างคนต่างพูดถึงกันและกัน
ครับ เขินครับ <chuckles> เขิน
จริงๆก็คุยคุยกันหมดแล้วแต่รู้สึกว่ารายการมันแอบมีความแบบจริงจังอะเป็นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับความรักแล้วก็รู้สึกเขินเหมือนหนูเลย
อืม อ่า
รู้สึกว่าเออแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอยากจะบอก
อ่า
ที่บอกว่าจำไว้ว่าเฮียไม่ได้ไม่รักหนูเฮียรักหนูอะไรก็รู้สึกว่าเราอยาก
เอออะไรได้ฟังเพลงที่น้อง
เออทำไมมันมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ลึกๆที่คิดว่านู่น
ก่อนหน้านั้นนะคือหนูแซวว่าไม่รักหนูเลยไม่รักหนูเลยอะไรเงี้ยแซวอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เออ เออ
เราก็อยากจะย้ำ
รักไหม
อยากจะย้ำความรู้สึกนี้
ก็
ใช่อยากจะย้ำให้เธอฟังซ้ำ
เออ
อันนู้นแล้วเฮียได้ฟังเพลงที่น้องร้อง cover ยัง
อันเออแล้วได้ฟังเฮียแล้วเป็นไงนุนิว
เพลงไหนฮะโอ้เยอะ
อะไรนะครับ
เพลง
ได้ฟังเฮีย
มากหนู
เพลงใหม่เพลงใหม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุด
บอกอยากยืนยืนยืนยัน
รักเอ่ย
รักเอ๋ยครับ เฮียฟังแล้วครับ
ทักไปเลยบอกว่าโอ้โหหนูดีมากเพลงนี้
เออ
ใช่เฮียทัก
ปกติเขาร้องเพลงเพอแล้วแต่เรารู้สึกว่าชอบ mood and tone ในการแบบร้องเพลงนี้แล้วคือ
เออ
น้ำเสียงมันเข้าอะไร
ไม่หรอกเขาเป็นลูกเทวดาร้องอะไรก็เพราะ
อยากร้องเพราะมาก
เฮีย ถ้าเฮียร้องก็เพราะครับ แต่ว่าผมช ผมชอบเพลงนี้มากเลยครับ จริง ๆ อยากจะร้องให้แบบ
อืม
แฟน ๆ ฟังมานานมาก ๆ แล้วครับ เพราะผมก็ฟังเพลงนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน
เออ เออเขาก็ชอบเวอร์ชันนุนิวเนาะในโซเชียลอยากจะบอกอะไรแฟนๆที่เขา
โอ๊ย
เยอะมากใช่
ชอบเวอร์ชันไหมครับ
ดีใจมากเลยครับที่แบบทุกคนชอบ เพราะเพลงนี้ก็ตั้งใจร้องมาก ๆ เหมือนกันครับ
เออ
ใช่
เรียกว่า เรียกว่าปล่อยไม่กี่วัน ยอดวิวขึ้นหลักแสนแล้วค่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็เห็นเข้าไปแอบดูอยู่เหมือนกันครับว่าแบบมีแฟน
อืม
ๆ ฟังเยอะมากน้อยขนาดไหน ดีใจครับที่แบบ
เออ
อุ๊ย มีคนฟังหลักแสนขึ้นก็ดีใจแล้วครับ
จะทำเพลง cover คู่บ้างไหมลูกเอาไหมเอาเฮียมา
คัฟเวอร์
cover หน่อย
เออยังไม่ไม่ค่อยได้ร้องเพลงฮะช่วงนี้
เออลืมพูดซิปอะไรเงี้ย
งั้นเอาเพลงนี้นะเพียงเพลงนี้ก็ได้
เพลง โอ๊ย ไม่รู้จักอะ
เพียงแต่กระซิบ
อะไรนะ
กระซิบ
ร้องไงนะ
อ่ะ
อีกที
กระซิบ
ยังไงสิทีอีกทีดิอีกทีดิ
ร้องใหม่สิ เอาอีกทีสิ
อะไรนะไม่ที่มันร้องว่าเพียงแต่
ร้องอีก
แต่กระซิบ
กระซิบว่าสุดที่รัก
อ่า
เออหนูไม่รู้ใจอีกแล้ว
ยังไม่ถึงวาเลนไทน์เลยอ่ะ
เออค่อยๆอ่ะโอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณคร
<laughs> ได้ครับขอั
ะ
บ
บคุณครับ